จังหวะนี้คือเซตพักตัวนะครับ ค่อนข้างชัดเจนฮะสวยงามฮะ นะแล้วก็ถ้าเอาให้ดีคือเคสที่ดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าการพักตัวจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหกแปดห้า ก็คือไม่จำเป็นต้องยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้นะครับ คืออยู่แต่สูงกว่า หนึ่งหกแปดห้า ถือว่าพักตัวดีแล้ว อันนี้คือเคสที่มองว่าดีที่สุด แต่ถ้าแย่กว่านั้นนะฮะอาจจะลงมาถึง หนึ่งหกหกหก ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่ดีนะครับ หรือ worst case แย่ที่สุด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ฮะ แย่ที่สุด แย่กว่านี้เป็นขาลงแล้วครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพืชนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันแห่งความรักนะฮะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นี้คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาที เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามมาก่อน เวลาที่ผมอัดตรงนี้ ผมจะตอบให้ เกือบหมดที่เป็นคำถามนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอ่าผมป่วยนะครับ อืม ป่วยแบบรู้สึกป่วยอ่ะแบบ ยังไงอ่ะมันบอกไม่ถูกนะมันไม่ได้เป็นหวัดหรือไม่ได้เป็นอะไรนะแต่เออไม่ได้มีน้ำมูก แต่ว่าเสียงมันอู้อีอู้อี เออ ไม่ได้มีไข้ แต่มันรู้สึก รู้สึกไม่เต็มร้อยอะเออนะขออภัยนะครับ จริงๆวันอาทิตย์ผมก็บอกว่าผมป่วยใช่ไหมอันนั้นแหละ เราอัดคลิปวันเดียวกัน <laughs> นะฮะโอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่ติดสแกนกันก่อน มีไม่เยอะนะ เพราะว่าตัวที่เราเอามาเป็นหุ้นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ มีตัวไหน A โอ้โห เอ เอ วี เอ เอ วี เนี่ย เอาจริง แผนเล่นสั้นนะ นะ แผนเล่นสั้นสัก แถวเนี้ย สองจุดหกสี่ เนี่ย นะครับ แล้วก็กินแบบ สองจุดแปดศูนย์ แค่นี้พอ เล่นแค่นี้พอ ได้นะฮะ เอ บี เอ็ม เอ บี เอ็ม นี่ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่า อืม ขอดูโฟร์หน่อยดิ เนี่ยมันน้อยนะ มันค่อนข้างน้อยแล้วก็ กลัวกลัวเวลามันหลุดแล้วมันจะหลุดลงลึก อันนี้ คือถ้าเกิดเล่นไม่เยอะนะอ่ะเอางี้แล้วกันนะ ถ้าเล่นไม่เยอะ stop loss สองสี่หกรับได้ไหม นะถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เล่นเลยนะแนวต้านโอ้โห reward น้อยเดียวนะฮะ แนวต้านใกล้ๆก็ประมาณ สามจุดสาม แนวต้านข้างบน สามจุดห้าสี่ ต่อมาเอลิน เอลินนี้ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดมารับให้ได้ ใกล้ๆโซนนี้นี่ มันจะดีมากเลย สามจุดสอง นี่ดี ไปขายสัก สี่ บาทนะครับ บี จี ที ชุดนี้ยังเล่นได้อยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดรับให้ได้โซนแถวเนี้ย สองจุดสาม สองจุดสี่ เล่นกันโซนนี้นะ stop loss วางไว้นี่เลย สองจุดหนึ่งหก ค่อนข้างคุ้มนะครับ แนวต้าน สาม บาท ถัดมาคือหุ้นลานนา ลานนากลับตัวแล้ว กำลังอายอยู่ <laughs> คือแบบ เอ๊ะ จะขึ้นดีไหมนะ เขาจะไปแล้วนะ ตอนยอนตะ ตอนยอนอยู่นะฮะ ก็ แนวรับ สิบแปด บาทได้เลยนะครับ แนวต้าน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หุ้นมอ ตัวเนี้ยชอบไถขึ้นอ่ะ เออ เออ ชอบไถขึ้น แนวรับหายากมาก บอกเลยนะครับ ตรงนี้ถ้า หนึ่งแปดหก อ่ะ สมมติรับ หนึ่งแปดหก stop loss หนึ่งแปดศูนย์ นะ แล้วก็แนวต้าน สอง บาท ต่อด้วยหุ้นนิวส์ อันนี้ ระวังก็ดีนะครับนะ ระวังหน่อยก็ดี เวลาขายมันจะลำบากนะครับ อันนี้ผมข้ามนะ ผมไม่เคยพูดเกี่ยวกับหุ้นนิวส์เลยนะครับ ต่อด้วย โอ ที โอ ชุดนี้พักตัวถ้ายืนเบรก สิบสี่ บาทได้เมื่อไหร่เป็นแท่งเขียวนะ ชุดนั้นเป็นชุดกลับตัวนะครับ อาร์ เอ็ม แอล Lemon Land เอาจริง หลุดตรงนี้ก็ใจสลายแล้ว เออ แต่ถ้าเกิดเล่นอีกเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ เล่นแบบใกล้ๆแนวรับเนี่ย ใกล้ๆ เก้าสิบแปด สตางค์เล่นได้นะครับ ต่อด้วยซังโกะอันนี้กลับตัวแล้ว รับ หนึ่งแปดหนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็แนวต้านมองที่ สอง บาท หุ้นธนา คือแบบมาแบบโหดอะบอกเลย กลับตัวก็แบบไม่ทันอะอ่ะ ดูชุดกลับตัวนะ มองยากมากเลย ขึ้นพักทะลุโซนนี้นะครับ กลับตัว พอกลับตัวแล้วปุ๊บ พักวันเดียว พี่เขาลากหนึ่ง ลากสอง วันที่สาม ตบหัวทิ่มเลย คือคุณพี่ครับ ถ้าจะเอากูมาฆ่าขนาดนี้ มึงจะลากกู โอ้โห โคตรเสียวเลยอะ เออ เอาจริงนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะ แล้ว แล้วตอน แล้วตอนทิ้งลงอ่ะ บอกเลย สองแท่งนี้ไม่มีวอลุ่มนะฮะ เห็นไหม สองแท่งนี้ไม่มีวอลุ่มเลยอ่ะ คือแบบทุกคนมันยังค้างอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ผมมองว่าใช้โซนเนี้ย เนี่ยเนี่ย ถ้าจะเล่นจริงเนี่ย ใช้โซนนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก โซนแถวเนี้ยเป็นแนวรับ คิดว่ารับอยู่ แล้วก็น่าจะเด้งได้ด้วย เออ อ่ะ เตรียมแผนดีๆ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้มันกลางทางเกินไป มันเสียวเกินไป แต่ถ้าเกิดมาได้แถว หนึ่งจุดหก อันนี้โอเคนะครับ ต่อด้วย ที เอ็ม อันนี้ หา หาจุดเล่นยากนะครับ ถ้าจะเล่นรับ สามสิบแปด มันจะคุ้มไหม <laughs> มันจะคุ้มไหม สามจุดแปด เด้งไป สี่ บาทขายทิ้งหลุด สามจุดแปด อะไรเงี้ยเหรอ มัน อ่ะ แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วกันนะครับ แต่ผมมองอย่างนี้ มัน มันเล่นยาก ยูป้า ยูป้าเล่นยากนะครับ แล้วก็ซิก้า อันนี้ก็ถ้าตามก็คงจะยากแล้ว ถ้าเกิดไปดูใน time frame ที่มันเล็กลง โห โอ้โห ยังคงเลือกจะไปต่ออยู่เลยนะครับ อันนี้ขนาด time frame หกสิบ นาที ถ้าเกิดเล่นโซนนี้นะ สอง อ่า เก้าจุดสอง นะ ถ้าเล่น เก้าจุดสอง วาง stop loss ไว้ แปดจุดหนึ่งสอง แล้วกัน โคตรเสี่ยงนะครับ อีกชุดหนึ่ง Strong Tensile ติดตัวเดียว อันนี้ข้ามไปได้เลยฮะ มันเป็นหุ้นที่ไม่มี float นะครับ นานๆ คนมาเล่นทีกลัวว่าพอเข้าแล้วจะหาที่ออกไม่ได้นะครับอ่ะ จบลงไปแล้วสำหรับหุ้นติดสแกนนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ แล้วก็ตรงนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่สนใจในการถือหุ้นระยะยาวนะครับ อยากจะเรียนรู้ mindset ตรงนี้เราเปิดคอร์สหุ้นเด้งรุ่นที่ สี่ นะครับ สอนโดยอาจารย์ภูมิอิสรภาพที่ทำรายการหุ้นเด้งนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคอร์สเทรดมาราธอนรุ่นที่ แปด เราก็เปิดรับแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มทยอยให้การบ้านนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่จะเริ่มเรียนจริงๆ ก็คือปลายเดือน มีนาคมนะฮะ ปลายเดือนมีนาคมกันเลยทีเดียวก็รับการบ้านแบบจุกๆ เกือบ สอง เดือนเลยนะครับ โอเค อ่ะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทั้ง สอง คอร์สได้ที่ ไลน์ at money hero ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางนี้โดยตรงนะครับ รายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงาน แล้วก็สำหรับจัดกิจกรรมของช่องต่อไป เมื่อวันศุกร์นะครับ มีผู้สนับสนุนเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีมาจำนวน สองร้อย บาทขอขอบคุณมากๆนะครับ เงินเราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็คือชุมชนการเทรดของพวกเรานี่แหละ อืม มา มาพูดคุยกันต่อสอบถามหน่อยการที่ นิปปอนสตีลคอร์ปอเรชั่น ครับเสนอซื้อบริษัท อ่า จี เจ Steel จำกัดมหาชนในราคา ห้าสิบเก้า จะมีผล แนวโน้มอย่างไร ห้าสิบเก้า นี่คือ ห้าสิบเก้า ตังค์นะครับ อ่ะ มาดู จี เจ เอส ซื้อเท่าไหร่อ่ะ ซื้อเท่าไหร่ อ๋อ แสดงว่าข่าวนี้มันออกมานานแล้ว ครับ ข่าว ข่าวนี้มันออกมาสักพักหนึ่งนะฮะ เพราะว่า ราคามันมากองอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ผลคือทำให้เกิดอย่างนี้แหละครับ ราคาก็จะมากองอยู่ตรงนี้ แต่เอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดบริษัทดีจริงๆเนี่ย จะไม่ถูกเสนอซื้อต่ำกว่าราคาตลาดนี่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 ก่อนนั้นก่อนหน้านี้ราคาตลาดคือตรงนี้ นะครับ ถ้ามีการ take over ขอซื้อกิจการเลยอะไรเงี้ย ราคาจะถูก เขาเรียกว่า tender offer ครับ ก็จะถูก ถูกบังคับให้อยู่ในโซนนี้เท่านั้นใครจะกล้าซื้อแพงกว่านี้ใช่ไหมเพราะซื้อมาสุดท้ายก็ จะถูกขายคืนให้ในราคาแค่ห้าสิบเก้าตังค์เท่านั้นเองนะครับอาจารย์ใช้ time frame อะไรคะ Day Week หรือชั่วโมงในการดูกราฟ หลักๆจะใช้ Day นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะซูมเราก็จะซูมใน แล้วแต่นะหกสิบนาทีสิบห้านาทีห้านาทีหรือร้อย tick สิบ tick อันนั้นอันนั้นแล้วแต่ว่าเราจะดูเพื่อหาอะไรเออคลิปนี้เสียงค่อนข้างเบาเบาจริงๆครับเพราะว่า มีปัญหา ในเรื่องของไมโครโฟนอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ อยากจะปรึกษาอาจารย์พืชครับผมถือ Inset ตั้งแต่สี่บาท เข้าดูเพราะพื้นฐานอืม มานานมามาแล้ว น่าจะไปได้ไกลแต่ มีการแบ่งขายทำกำไรบ้างแล้วอืมครับตกลงเอาอยัางไงกันแน่วะเนี่ยวันนี้ราคาหลุดแนวรับทางเทคนิคควรแบ่งขายส่วนที่เหลือออกเลยไหมแต่คุณปาล์มคุณมาด้วยพื้นฐานนะ คุณซื้อมาเพราะสี่บาทแล้วคุณคิดว่าราคามันน่าจะไปไกล วันนี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับอ่ะผมผมไม่ตอบคำถามนี้นะฮะแต่ว่าผมอยากจะให้เราไปทบทวนตัวเองดูดีๆดีกว่าว่าจริงๆแล้วเรามาเพราะอะไรกันแน่ นึกออกไหมฮะ เรามาเพราะอะไรกันแน่สมมุติว่าอ่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะ อ่ะวันที่ลงคลิปจะเป็นวันวันวาเลนไทน์ผม ขออนุญาต อ่าเล่าเคสอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่า คุณไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่นิสัยดีมากแล้วคุณก็ดูพื้นฐานของนางแล้วอะนางสามารถเป็นแม่ของลูกได้ โอเคไหม ข้อแรกคือนางนางนิสัยดีทำงานบ้านอะไรดีทุกอย่างเป็นแม่ของลูกโอ้โหดีเข้ากับที่บ้านเราได้ทุกอย่างแล้วก็มองดูว่าเราจะอยู่กันไปยาวๆอยู่กันไปไกลๆเลยนะครับทีนี้ปรากฏว่าคุณไปเจอ อะไรบางอย่างหรือนางอาจจะตกงานเอาเอาเป็นว่านางตกงานแล้วกัน ด้วยความผิดพลาดที่นางเองก็ไม่ได้เป็นคนที่จะตั้งใจ ปรากฏว่าโอ้โหแฟนผมตกงานครับมาโพสต์ลงในกระทู้พันทิป ผม ควรจะทิ้งเธอไปไหมครับเพราะว่า ตอนนี้ผมภาระทุกอย่างผมต้องรับคนเดียวเลยอะ เออแล้ว โอ้โหผมรู้สึกเศร้ามากเงินเดือนผมไม่มีที่จะเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออต้องแบ่งให้เมียใช้ เราควรจะทิ้งเธอไปไหมเออ แล้วเราก็ไปหาแซบเอากับสาวๆข้างนอกดีกว่าอะไรนึกออกไหมฮะ เออก็ต้องดูครับว่าจริงๆแล้วเรามาเพื่ออะไรก็อยากให้คงเหตุผลนั้นเอาไว้นะครับ รบกวนสอบถามครับ Human เป็นขาลงหรือเปล่าอ่ะมาดูนะฮะ Human โซนนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นลักษณะของการทำฐาน นะครับโอ้โหนี่อันนี้ใน time frame นาทีอ่ะปรับขึ้นมา เป็น time frame day นะครับอ่าชุดนี้ ชุดนี้น่าสนใจ มากๆเลยนะครับ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขามาอยู่ในตำแหน่งของแนวรับพอดิบพอดีเลย วันนี้รอดูนะฮะ วันนี้อาจจะมีจังหวะในการที่ เด้งกระโดด เล่น day trade ผมว่ามันอะ อ่ะบอกเลยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นจังหวะที่ dip ที่ dip ลงมาเลย ฟับ dip เป็นเด้งในที่นี้ผมไม่ได้มองไปจนถึงแบบโอ้โหกลับตัวกลายเป็นขาขึ้นขึ้นไป test สิบเจ็ดจุดสี่ ผมไม่ได้มองอย่างนั้นฮะแต่ผมมองว่าถ้าเล่น day trade เอาแบบมันๆน่ะมีโอกาสที่แบบจะขึ้นไปแตะสิบสี่บาทได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอดูกันแต่กลับตัวยังไม่กลับอยู่แล้วนะครับทางเทคนิคยังไม่กลับตัว สวัสดีครับอาจารย์พืช ดี แท็ก แนวต้านจุดแรกอุ้ยอันนี้ชัดเจนมากเลยฮะ ดี แท็ก มันชัดอยู่แล้วครับ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ สวัสดีค่ะเนอเข้าที่ เจ็ดจุดสาม ตั้งเป้าจะขาย เจ็ดจุดแปด Stop Loss หกจุดเก้าห้า อืมแผนแบบนี้ไม่โอเคครับ ไม่โอเคเลยครับ ครับ เข้า เจ็ดจุดสาม Stop Loss หกจุดเก้าห้า ผมลบเลขให้นะขาดทุนประมาณสี่สิบตังค์ถูกไหม แต่จะขาย เจ็ดจุดแปด กำไรประมาณห้าสิบตังค์ไม่คุ้มฮะ เกมนี้ไม่คุ้ม เอ็น วาย ที เป็นขาลงหรือ sideway เอ็น วาย ที เป็นยังยังคงเป็น sideway อยู่นะครับ ถ้าสนใจเข้าซื้อต่ำกว่า สี่จุดเก้า และ cut สี่จุดแปด ได้ไหม เฮ้ยไม่ดิก็ถ้าเกิดตัวเองมองเป็น sideway อยู่แล้วนะครับเวลาจะซื้อใครจะไปซื้อ สี่จุดเก้า อ่ะไปซื้อ สี่จุดเก้า เนี่ยไปซื้อแนวต้าน ซื้อตรงนี้นี่นี่นี่ถ้าจะซื้อนะซื้อแนวรับ สี่จุดสาม แล้วก็ stop loss สี่จุดสาม ไปเลยนะครับ ขอเรียนถามค่ะโมโนหลุด สองจุดสี่แปด โอ้โหหลุดแล้วเหรอฮะ cut ไหมนะครับโมโน โอ้ยังไม่หลุด ถ้าหลุด สองจุดสี่สี่ ก็ cut ได้นะครับ วาย จี จี วันนี้ปันผลหุ้น สองจุดเก้า ต่อ หนึ่ง น่าจะ dilute เยอะเลยเออใช่นะครับในวันที่ผมวิเคราะห์นะครับผมไม่ได้ดูนะครับผมต้องขออภัยนะครับแต่ว่าทรงนั้นมันค่อนข้าง มันค่อนข้างสวยจริงๆครับ ขึ้นพักทะลุนะฮะมันค่อนข้างสวยจริงๆแล้วก็มันถูกไดลูทอันนี้อันนี้ไม่ใช่แบบหุ้นลงนะฮะ เนี่ย ที่ที่เห็นทิ้งลงมามันมันไม่ใช่หุ้นลงนะครับ มันถูกไดลูทจากการจ่ายปันผลหุ้นเฉยๆอืมเดี๋ยว เดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลับคืน <laughs> เอ่อจะกลับคืนไปไหมคือมันมันไม่เกี่ยวละ ไอ้กราฟตรงนี้ต้องถูกล้างข้อมูลใหม่หมดนะครับเพราะว่า จำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นนะครับ นักลงทุนที่ถือหุ้นตัวเดิมอยู่ก็จะได้หุ้นที่เพิ่มเข้ามาแทน ก็จะทำให้ราคามันลงมาอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็มันยังคงขึ้นได้อยู่เห็นไหมอืม ที ซี จะไปต่อไหมครับอาจารย์พืช stop loss ขยับมาที่แปดบาทได้ไหม ที ซี นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครมองเกมแบบยาวๆเลยนะ ที ซี เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่โคตรน่าสนใจนะครับ ถามว่าจะไปต่อไหม ภาพรวมมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็อยากจะให้จับตาดู งบการเงินไตรมาสล่าสุดของ ที ซี น่าจะมาในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะฮะ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ มันน่าจะเห็นอะไรที่สนุกสนุกอยู่ ที ซี วันนี้ ปิดเป็น invert hammer ใช่ หน้าตาอย่างนี้เราเรียกว่า invert hammer นะครับ วันจันทร์จะวิ่งต่อไปไหมคะ ผมมองว่าเขาจะเล่นกันในโซนนี้ครับ มันไม่ได้แบบว่าจะวิ่งขึ้นวิ่งลงต่ออะไรยังไงนะ แต่โซนที่มันเล่นจะกลายเป็นโซนเนี้ย แล้วก็ invert hammer แท่งนี้จะกลายเป็น master bar ครับ เงินเฟ้อสหรัฐ เจ็ดจุดห้า สูงกว่าคาด รอชมปู่วันนี้ครับ เอ่อ เอาจริงมัน มัน มันเฟ้อมานานแล้วครับ นะ นึกออกไหมฮะ เพราะ เพราะว่ามันทำ คิว อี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  ไม่รู้ตั้ง แปดสิบแปด รอบแล้วมั้งนะครับ แล้วทีนี้ พอมันเกิดเงินเฟ้อ อเมริกาก็จะแก้เงินเฟ้อด้วยการเพิ่มดอกเบี้ย อ่า ที่กำลังจะทำอยู่ในช่วงต้นปีนี้ แล้วก็จะเพิ่มกี่เฟสกี่เฟสอะไรก็ว่าไปนะฮะ เขากำลังจะแก้เงินเฟ้ออยู่นะครับ พอแก้เงินเฟ้อพวกเรากลัวอีกใช่ไหม เพิ่มดอกเบี้ยก็กลัวนะครับ ลดดอกเบี้ยก็กลัว เงินเฟ้อก็กลัวนะครับ สรุป ทำอะไรดีล่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ อืม จี จี เอส เขาเก็บของถูกไหม อ่า ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของข่าวที่พูดมาช่วงต้นคลิปก็ มันไม่ใช่การเก็บของแล้วครับ มันคือ มันคือการ การอม ห้าสิบหก ไปขาย ห้าสิบเก้า นะครับ อาจารย์ไม่ใส่ชื่อหุ้นใต้คลิปแล้วเหรอ ต้องขออภัยอย่างนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ย งานมันค่อนข้างโหลดนะครับ อ่า ทางทีมงานเราใส่ชื่อย่อหุ้นให้ไม่ทันครับ ขออภัยจริงครับ อ่า เอาเป็นว่า เว้นการใส่ชื่อหุ้นใต้คลิปไว้ก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย สำหรับในคลิปนี้ก็ตอบไปทุกคำถามนะ ผมคิดว่าผมตอบทุกคำถามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ